ครับ นี่อยู่ผมครับร็อกกี้แมนหรือ modem00710 นะฮะ กับคุณครับ
วัฒนบล็อกครับ
โอเคครับ เราจะมารีวิวเข็มขัดมาร์ไรเดอร์ดับเบิลนะ ครับวิธีใส่เข็มขัดครับมันสามารถเปิดตรงนี้ได้ และต้องเปิดสองอันนี้นะครับ นี่เราก็ดึงออก เราจะใส่ครับเหมือนเดิม เรียบร้อย เมื่อคุณซื้อมาครับ แป๊บนึงนะ มันจะมีนี้ให้ด้วยนะ นี่คือที่ใช้ท่าไม่ตายโจ๊กเกอร์ หรือเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่าโจ๊กเกอร์นะ แล้วมันก็จะมี ได ให้คุณสีได
คุณเจี๊ยบครับ ถอยดีนะเร็วๆถอยเร็วๆนะ
นัด นี่คือโจ๊กเกอร์นะครับไดของโจ๊กเกอร์ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ด้านหน้าเป็นอย่างนี้
ถอย
นี่คือ ไดของคุณไซโคนะครับโอลี่ไกอาไซโค และนี่คือบรูนา น้ำชื่อจริงๆมันชื่อลูนานะฮะ ก็เป็นสีเหลือง ยับ นี่ฮิโตะ จริงๆมันไม่อ่านฮิโตะหรอกมั้งเราก็ไม่รู้อะครับ มาดูส่วนเข็มขัดกันบ้าง เราเก็บได้ก่อน คือครับถ้ามันจะครับคุณก็ใส่ครับใส่ตรงนี้ คุณจะเห็นตรงนี้ครับ นี่มันจะใส่ ถ้าคุณไม่ใส่เทียบผมมันจะมีตรงนี้ด้วยครับสายเนี่ย คือเหมาะกับการใส่ตรงนี้ ผมคิดว่าอาจต้องใส่ตรงนี้นะฮะ ก็ใส่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้
หมัด
ครับ
เกี่ยวกับรัฐหรอก
นี่ครับ มัน จะมีข้อสงสัยครับ แล้วตรงนี้ครับสีทองกับสีขาว มันคืออะไร
อ่า
มันคืออะไรนะ
เออ
มันก็คือนี่ครับ ปลายสีทอง ให้คนใส่ตรงนี้ครับ มันจะมีแสงตรงนี้ด้วย มันก็จะรออีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงนี้สีขาวคืออะไร คือปลายของสีสามอันนี้นะครับ ครับเริ่มมาของดับเบิล มันให้ใส่เซโคกับโจ๊กใช่ไหมก็ เสร็จแล้ว ก็ อย่างนี้ครับ มันก็จะมีเสียง นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับสีก็จะเป็นแบบนี้ โอเคครับ ครับแล้วถ้าจะเปียกนะครับ ก็ให้เอาอันนี้ขึ้นครับต้องทำอย่างนี้ก่อนนะอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นท่าไม่ตายครับ แล้วแต่ครับทำอย่างนี้ก็ได้ครับเอาออกมา เอาใส่ก็เดี๋ยวค่อยบอกก่อน การเอาออกของอะไรครับอย่างนี้ก็ได้ครับ มา อย่างนี้ก็ได้ครับ
ตอนนี้ผ่านไป 3นาทีกว่าๆแล้วนะครับ
อย่างนี้ครับ ครับเปลี่ยนใจครับ
ตอบว่าอะไร ไหน
เอาเมื่อกี้ครับรู้สึกว่าจะหลุดนะ ครับ นี่ครับพี่ตกใส่ไปครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีเสียงเพลง เสร็จแล้วครับเอาขึ้น เอาพี่ตกออกแล้วก็เอา ไม่มา เนี่ยครับ เห็นนะครับ นี่เราจะเปลี่ยนไซโคเหมือนเดิม นี่ก็ถึงเรื่องส่วนของท่าไม่ตายครับ ให้เอาออกอย่างนี้ก็ได้ครับ เรามาใส่
ตอนนี้พอเรียงครับนนทรัตน์วอล์กกำลังจะเสียพื้นที่
ครับ เราจะไปเสียงตืดตืดตืดแล้วเราก็กดจุ๊บ
ไปละ
มันก็มีเสียงตู้มมา
พอละ รีวิวแค่นี้แหละครับ กับ
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับ
พอละ
หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ
เอาสองอันเลย
อย่างนี้ครับ ครับให้เอามาใส่ก็ได้ครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับอย่าลืมกด subscribe ผมกันนะด้วยนะครับผมครับ
ครับนนทรัตน์วอล์กก็จบกันได้เลยนะครับกับ modem
00710ครับ
และนนทรัตน์วอล์กสวัสดีครับบ๊ายบาย Subscribe ให้ผมและ modem